มันร้อนอยู่ร้อนร้อน
หมูหิว หมูหิว โอ้โหจ้องอะไรขนาดนั้นลูก หิวแมมแมมเหรอ หิวแมมแมมเหรอ
ข้าวร้อนมันร้อน
หิวแมมแมมหิวแมมแมม
แป๊บนึง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หิวแมมแมม โอ้โหจ้องอะไรขนาดนั้น
มันร้อนอยู่
โอ้โห หิวแมมแมม หิวแมมแมมแล้ว ร้อนยังหายร้อนยัง ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เออไม่ไหวไม่ไหว อันน่ะ โอ้ย หิวแมมแมมแล้ว
นั่งดีๆ นั่งดีอ้ำ
นายยังนายยังอ้ำยัง โอ้โห อ้ำแมม หิวแมมแมม เอาอีกคำอีกคำอีกคำ
นั่งดีๆสิ
นั่งดีๆเดี๋ยวไม่มีใครแย่งหรอก อีมัมมามอีมัมแมม ใส่น้ำมันกับปลาทู แล้วก็ไข่ ไม่มีใครแย่งหรอกหนู ไอ้หิวแมมแมมหิวแมมแมม
นั่งลงนั่งลง นั่งลงไม่มีใคร นี่หรอก ให้ป้อนอยู่
ไม่แย่งหรอก มามามีมามามีมามา ดีใจดีใจดีใจ นี่มามา ไม่มีใครแย่งหรอกพ่อไม่แย่งหรอกแหมทำเป็นขู่ มีมาแมมมีมาแมม หิวมาแมมหิวมาแมม ไล่ใครไล่ใครอ่ะ ไล่พ่อเหรอโอ้โห ไม่ยังไม่ต้องไล่พ่อหรอก <laughs> ดูดิดูดิดูดิ โอ้ย ดู หิวมาแมมหิวมาแมม หิวแมมแมมหิวแมมแมม เอามามามาโอ้โหคำใหญ่ด้วย เขาใหญ่เท่าแก้มเลย
โอ้ย
เอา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 
เนี่ย
เออ <laughs> ดูเดี๋ยวมันโมโห แหม แย่ไม่ได้เลยนะ นี่คือการโมโหครับ ของหมูเด้ง มันโมโหคน นั่นน่ะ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 
ไม่โมโหไม่โมโห
ไม่โมโหไม่โมโห แมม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  ดีใจแล้วดีใจแล้ว ของคองบอกลาก่อน ติดตามช่องค้ำคุณด้วยนะคะ